เรียนพรเด้อญาติโยม ทุกคนทุกท่าน ไต่เสาร์วันที่3 ตุลาคม 2566 ชีวิตดำเนินไป บ่มีหยังดอกยังมีลมหายใจก็เบิ่งมันไปหั่นล่ะ เบิ่งสังขารเบิ่งความจริงไปพิจารณาไป มันเห็นชัดขึ้นเรื่อยๆล่ะความจริง ถ้ามองในแง่ของความจริงอ่ะ มัน บังคับอย่างไม่ได้คือฟังหลวงพ่อว่าล่ะมัน เป็นธรรมดาเป็นธรรมชาติ กิเลสนั่นแหละกิเลสความปรุงแต่งความคิดเห็น ตัวนำพา ตัวปรุงแต่ง อวิชชาว่าตัวแม่ ตัวการใหญ่ อวิชชาความบ่รู้ ตามความเป็นจริง เรามาฟังธรรมก็อาศัยหูเรียนรู้ความจริง แยกแยะ พิจารณา มันก็คลายความเห็นผิด มาเห็นจริง การเห็นจริงนี่แหละก็คือตัวปัญญา ว่ามันความจริงก็คือบังคับอย่างบ่ได้ฮะเด้ สิไปต่อต้านอย่างใดความจริงมันก็คือความจริง สัจจะคือความจริงพุทธเจ้าเพิ่นก็เอาความจริงมาบอกมาสอนเฮา เฮาก็บ่ยอมฟังบ่ยอม ยอมรับบ่ยอมรับคือว่าล่ะมันก็เลยต่อต้านแม่นบ่บังคับ เนี่ย มาเบิ่งความจริงมันก็ บ่บังคับหยังแหละมันเป็นไปของมัน เป็นสุขเป็นทุกข์นี่บังคับอย่าให้มันสุขบ่อย่าให้มันทุกข์เห็นบ่ บ่เห็นว่าธรรมชาติของใจนั้นน่ะ มันบ่แม่นเฮา เมื่อที่ว่าไปบังคับนี่มันคือเรื่องของกิเลสอัตตาเห็นบ่ ถ้าว่าเป็นธรรมแล้ว มันก็มีแค่หูอันเดียวบ่มีเฮา นั่นมันแค่หูในชีวิตเฮานะ หูว่ายังบ่ตายนี่เด้ <laughs> หูว่ายังหายใจอยู่ เบิ่งมันไปแล้วบัดนี้อีหยังกระทบมากะ มันเฮ็ดให้เฮาสุขหรือทุกข์กะเป็นธรรมะ นะคือเห็นความจริงเห็นบ่ อันนี้คนไม่เห็นความจริงอยู่กับความจริงอยู่กับ เขาแสดงให้เห็นอยู่กับ มองไม่เห็น บ่มีเพื่อบอกว่าแหละ ผู้ฮู้มาบอก ความจริงก็คือมันเป็นธรรมชาติธรรมดาเขาอยู่แล้ว เกิดมาก็มีความแก่เจ็บตายเป็นธรรมดาเนี่ย อันนี้แหละความจริง เบิ่งมันไป อย่าไปต่อต้านเขา อย่าไปบังคับเขา ความเป็นเด็กหายไป ความเป็นสาวหายไป เป็นธรรมดา อย่าไปบังคับเขา บ่จะเฒ่า บ่จะแก่ เป็นไปบ่ได้ เพราะคือความจริง ผู้ฉลาดก็เลยยอมรับ โอ้ ข้าน้อยยอมรับ บ่ปฏิเสธละ เชื่อพระพุทธเจ้าละ บ่เชื่อดอกพระวินัยอันนั้นนะ ว่า <laughs> ผู้นั้นผู้นี้ เชื่อพระพุทธเจ้านี่แหละ อย่าเว้าแนวเลิกก็ย่า เนี่ย เห็นบ่ ความจริงคือความจริงเฮ้ย ยอมรับบ่ยอมรับมันก็คือความจริงนั่นแหละ สิเว้าตายหรือว่ามีตาย บ่ยอมรับว่า โอ้ บ่จะตายเด้ สิยอมรับว่าตาย แต่สุดท้ายก็ตายคือกันหมด ความจริงมันเป็นอย่างนี้ นั่นแหละ คนที่เข้าใจความจริงเขาจึงวางใจเป็น นั่นแหละว่าวางใจเป็นก็คือวางความยึดมั่นถือมั่นเป็นธรรมะ บ่ต่อภพต่อชาติ บ่มีตัวตนมาลงในสังขาร เบิ่งร่างกายนี่ก็เห็นชัดเจน เห็นอยู่บ่ มันแปรเปลี่ยนไปอยู่ตลอด มันทำงานแล้วก็ใหญ่ขึ้นมา เห็นบ่ ร่างกายมันก็ <laughs> ระบบร่างกายเขากินอาหารเข้าไป เขาก็เผาผลาญพลังงานให้ใหญ่ เจ้าของใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้นเด้ เปลี่ยนแปลงอยู่ พัดเฮา พัดความรู้สึกเฮา พัดนึกว่าตัวเฮา ตัวเฮาอยู่ ความนึกคิดก็ดับไป ดับไป ก็ยังมีเห็น เห็นอยู่บ่ ก็ยังว่าตัวเฮาอยู่ คิดมา คิดว่าเป็นเฮานี่ก็มันก็ยังดับ เห็นบ่ ความคิด คิดว่าเฮาเนี่ย เฮานั่งเนี่ย มันก็ดับไป ขนาดคิดเดี๋ยวนี้ก็ ความคิด ความปรุงแต่ง ความสุข ความทุกข์ที่เกิดขึ้นก็ดับไป ในความโง่มันก็ว่าเฮา เห็นบ่ ผ่านมาเท่าใดละ ร่างกายก็ว่าเฮาเป็นร่างเด็ก ความรู้สึกสุขทุกข์ตอนเป็นเด็ก มันก็ว่าเฮา แต่ว่ามาคิดตอนนี้มันไสล่ะเฮาตอนเป็นเด็ก มันก็บ่มีละ ดับไปละ จบไปละ แต่ว่ามาคิดตอนนี้มันก็ดับตอนนี้คือกันเนี่ย เนี่ยมันบ่ศึกษา เห็นอยู่บ่ คนบ่ศึกษา บ่เรียนรู้ ทั้งที่มีสื่อให้เรียนรู้ความจริง เฮาก็บ่มาเรียนรู้กัน มาเรียนรู้ก็ เนาะ จักเข้าใจบ่เข้าใจ อันนี้ก็ได้ <laughs> เอาผู้เข้าใจก็สิเห็นความจริงคือว่าล่ะ บ่เข้าใจก็จักเว้าหยัง ตัวตนบ่แม่นตัวเฮา มันเป็นแค่สังขาร ความนึกคิดก็บ่แม่นเฮา มันก็เป็นแค่สังขารคือกัน จักเว้าหยังบ่วะ เห็นบ่ มันคิดแน่นะก็ได้ แต่ก็เว้าให้คิดนี่ล่ะ เว้าให้พิจารณา อันนี้สื่อธรรมะนี่มาเว้าให้เฮาคิดพิจารณาให้เห็นความคิดว่า มันคิดแบบมีว่ามีเฮานี่ โอ้ มันเป็นเรื่องของกิเลส แล้วก็มาคิดแบบว่าบ่แม่นเฮานี่ มันเป็นด้านที่จะว่าสิลบล้างความเห็นผิดที่ว่าเป็นตัวตน ความคิดเป็นตัวตนน่ะเป็นสัตว์โลก มันเป็นความทุกข์ เป็นเหตุของทุกข์ นั่นแหละคือความโง่ ความที่พุทธเจ้าว่าอวิชชา ความโง่ มันหลงมาหลายภพหลายชาติว่าเป็นเฮาน่ะ แล้วก็ทำกรรมไปเรื่อยๆแหละ ความว่าสัตว์โลกทำกรรมอยู่ตลอด อยู่ซื่อๆนี่ก็ยังทำกรรม <laughs> ว่าทำกรรมได้ใดโน่นนั่งอยู่ซื่อๆนี่ มันมีความหลงนั่นเด้ มันมีความเป็นเฮาอยู่นั่นเด้ นั่นแหละกรรม โมหะ ความหลง นอนอยู่ก็ยังเป็นกรรมเนาะ นอนอยู่ เอ้า เป็นกรรมบ่ คือไม่ได้ด่าคนนั้น คือไม่ได้ส้มคนนี้ คือไม่ได้มีสุขทุกข์หยัง คือซื่อๆอยู่ เป็นกรรมแนวใด มันหลงว่าเป็นตัวตนอยู่ สัตว์โลกนะ หรือบักจ้อยมันนอนอยู่นะ มันก็เป็นกรรม มันหลงว่ามันเป็นกูอยู่ นอนอยู่ เป็นกรรมหมาก็ได้ เฮานอนก็มีต่างกันกับหมา ก็หลงว่ากูนอนนะ มันเป็นกรรมตัว <laughs> แล้วมีกูมีกรรม เห็นอยู่บ่ มีความยึดว่าเป็นเฮานี่แหละ มีกรรม นั้นมองให้เป็นความจริง มองให้เป็นธรรมก็ มันธรรมดา นั่น ให้มีสติเบิ่ง มันสิเวลานอนมันก็ได้ภาวนา ยืนเดินนั่งนอนทุกอิริยาบถคือการเจริญสติ มีแต่รู้ มีแต่หู มีแต่หู อย่ามีเฮา อย่ามีเรา มีแต่รู้ แต่กำหนดรู้อยู่ แต่ยังมีเฮาหูได้ แต่มันก็รู้ของมัน เห็นบ่ มันก็ยากอยู่ได้เนาะ เฮ็ดยากอยู่ได้ แต่ว่าถ้ามีเฮาหูนี่ คืออยู่ ผมว่า <laughs> หูนี่ เฮาหูอยู่ เฮาหูอยู่ เบิ่งลม เฮาเบิ่งอยู่นี่ เห็นบ่ เพ่ง มีเฮาเพ่ง เห็นบ่ แต่ทีนี้มาเปลี่ยนใหม่ มาเพ่งอยู่ แต่บ่มีเฮาเพ่งนี่ รู้อยู่ รู้ลมอยู่ เข้าออก รู้นั่งอยู่ แต่ไม่มีเราในรู้ในนั่ง เอา รูปนั่ง ก็คือรูปธรรม เห็นเนาะ รู้นั่ง ก็คือนามธรรม นามธรรมก็คือธรรม บ่แม่นเฮาเฮ้ย สิมามีเฮาหู เฮาหนังหยัง แต่ก็หูกับหนังเนี่ยนี่ล่ะ <laughs> เนี่ย โอ้ เข้าใจได้นี่สบายเลย ได้ปฏิบัติ คือพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นเว้านี่ล่ะ สัมมาทิฏฐิเกิดนี่ โอ้ นอนก็โผล่อยู่ก็ บ่มีโผล่ มีแต่รูป มีแต่กิริยาเคลื่อนไหว บ่มีสุขมีทุกข์ นั่น มันเข้าใจโยม อยู่กับโลกเขาเนาะ พระโสดาบันวิสาขะก็ อนาถบิณฑิกาเศรษฐี หรือว่าแม้แต่พระเจ้าพิมพิสารมันก็เป็นพระโสดาบันทั้งหมด แต่เพิ่นอัตโนมัติ เพิ่นรู้ตัว ว่ากระทบหยังแล้วมัน ยังมีเฮาเด้อนะ เนี่ย กินก็ยังมีเฮากิน แต่ก็รู้อยู่รสชาติมันแซ่บบ่แซ่บก็ รู้ตัวว่ากิเลสมันทำงานนี่ มันพยายามสร้างตัวตนขึ้นมา เพิ่นก็ฮู้ให้ทันมัน ตก หรือว่าเพิ่นตกกระแสของการปฏิบัติแบบอัตโนมัติเลย เห็นบ่ ก็เลยนี่ละ มันเลยได้ปฏิบัติตลอดพระโสดาบัน วันนี้เฮาก็มาสร้างความเห็นของเฮาให้ถูกต้อง เฮาก็สิได้ปฏิบัติแน่ เผลอแน่นะ จนกระทั่งมันได้อัตโนมัติ คือเข้าสู่กระแสพระโสดาบันนี่ก็สบายแล้วบัดนี้ ไม่ต้องมากลับมา ไม่ต้องไปตกในอบายภูมิทั้งสี่ เพิ่นว่าล่ะ ทุคติสี่ บ่ได้ไปเกิดพระโสดาบันนะ แต่ถ้าเฮายังบ่ตกกระแส เฮาก็ยังเสี่ยงอยู่ได้ ไว้ใจบ่ได้ เดี๋ยวฮักเดี๋ยวซังอยู่ในนี้แล้วเห็นบ่ ภาวนาก็เอาถือเอาผิดกันอยู่ มันมีเห็นอาการของจิตใจเจ้าของที่มีตัวเฮาออกมา เน้นมองนี้อย่างเดียวโยม เน้นมองใจเจ้าของที่มีเฮา เฮาออกมา เสพกับนั้น เสพกับอันนี้อยู่ ต้องใส่ชุดเหลือง ต้องนั่งจักชั่วโมง ต้องย่างจักชั่วโมง ยังสวดมนต์บทหยัง ยังหาเรื่องกับการกระทำอยู่ นี่ โอ้ เฮ็ดได้เท่านี้ ถือ เพราะว่า ถือใจ ถือใจข้าน้อย อันนั้น มันยังมีเฮาถือใจ มันมีกู มันมีกู มันก็มีกรรม เห็นบ่ <laughs> มันยังยึด ก็ยังว่าอยู่นะ ผู้เข้าใจธรรมะแล้วก็ เฮ็ดไป ไปวัดใดเพิ่นพาเฮ็ดก็เฮ็ด แต่บ่มีกูเฮ็ด บัดนี้ สวดมนต์ก็สวดไป เบิ่งใจเจ้าของ เพิ่นสวดสาโพสเพิ่นสวดเร็ว ใจเฮาเป็นแนวใด ชอบหรือซัง ถือใจหรือบ่ถือใจ เอ้า มันสิมีกิเลสโผล่ออกมาอยู่ตัวนี้ เห็นบ่ <laughs> เบิ่งมันไปแล้วบัดนี้ นั่นแหละ ธรรมชาติที่เฮากระทบ คือการศึกษา คือครูที่มาสอนให้เฮาเนี่ย ได้ศึกษา ได้เรียนรู้ แม้นไปหม่องนั้นหม่องนี้ก็ โอ้ย ถือใจ หม่องนี้บ่ถือใจ บ่อยู่ พระเป็นแนวนี้ได้ พระก็ได้ <laughs> ปฏิบัติ โอ้ย บ่คักหม่องนี้ ไปหม่องใหม่ดีกว่านะ เห็นบ่ บ่ได้เห็นอาการใจเจ้าของที่ฮักซัง แต่ก็ไปหาหม่องที่ว่ากระตุ้นเป็นตัวซ้อยให้เฮามีสติอันเนี้ยให้มันเกิดปัญญาเนี่ยนี่ล่ะ ให้เฮาเข้าใจสัมมาทิฏฐิเกิด ตัวนี้สิเป็นตัวสำคัญ เพราะว่าถ้าเฮาไปอยู่หม่องใดเฮาก็สิได้ภาวนา มันบ่เกี่ยวกับข้างนอก รูปนาม ข้างนอกมันได้มีหยัง มันบ่เข้าใจล่ะ มีแต่รูปกับนามเฮ้ย รูปหยังก็รูปต่างๆหั่นล่ะ เสียงก็เสียงต่างๆหั่นล่ะ เนี่ย แต่มันมีกระทบเข้ามา แม่นบ่ ตาเห็นรูปก็รูปหยังแน่ เฮาไปเห็นรูปหยังแน่ รูปรถ รูปเฮือน แม่นบ่ ขี่รถไปนำทาง เห็นอันนั้น เห็นอันนี้ แล้วก็มันก็ปรุงแต่งว่าชอบหรือชัง ก็มีแค่นั้น บัดนี้มีสติรู้ตัวมันก็ โอ้ มันก็แค่รูปปรากฏ เสียงปรากฏ ดับ ดับ ใจมึงมันคือจะสุขจะทุกข์กับสิ่งปรากฏ หาเรื่องอันนี้ เห็นบ่ มันมีสติเบิ่งอันนี้ล่ะ ท่านั้นสิไปเพื่อเสพบ่มี เห็นบ่ ครูบาอาจารย์เพิ่นบ่ได้ว่า โอ้ย จะไปเบิ่งอันนั้นเด้ ไปแล้วมันมีความสุข โอ้ย แล้วเท่านั้นแล้ว มีแต่ปุถุชนแหละ จะไปเที่ยวเบิ่งทะเล เบิ่งภูเขา โอ้ย คักๆ แล้วก็ถ่ายรูป โอ้ย มีความสุขจังเลย ฉันได้มาเที่ยวทะเล มีความสุข ฉันได้กินอาหารอร่อย <laughs> มันสุดลงกาม เห็นอยู่บ่ มันเสพกามอยู่ มีความสุขจังเลย ฉันได้ฟังเพลงเพราะ ฉันได้มาดูคอนเสิร์ต นักร้องดังจากเกาหลี บัตร 20,000 อย่างนี้พุ้นน่ะ <laughs> แพงเท่าไหร่ฉันก็ต้องซื้อเข้าไป เพราะฉันชอบ กูชอบ ใครจะทำไม เห็นไหม <laughs> ใครจะทำไม ได้กิเลสมันเว้านะ กูชอบของกู ใครจะทำไม เห็นบ่ <laughs> นั่นแหละคือตัวกิเลสตัณหานะ มันได้เห็นเลยความยึดมั่นถือมั่นอุปาทานขันธ์ โอ้ย มันไปหลง มันเป็นทาสของรูปเสียงกลิ่นรส เป็นทาสของกิเลสตัณหา ถ้าบ่ได้เห็นมันก็เป็นทุกข์ โอ้ย อีเบ้ ขอไปเบิ่งหนังแน่ บ่ให้ไป ทุกข์ เด็กน้อยไห้ <laughs> งอกงอน เห็นอยู่บ่ <laughs> ว่ายังน้อย ว่าจะไปเบิ่งหนังเบิ่งหยัง พ่อแม่บ่ให้ไป มันดึกดื่น เพราะว่า ไห้แหละเด็กน้อยนี่ มันคือการคนกะ อย่าไปหั่น อย่าไปนี่ อย่าไปเบิ่งกะ มิได้ไปดังใจกะทุกข์ นั่นแหละ พระอรหันต์เจ้า เพิ่นไม่ได้หลงกับสิ่งหยัง ไม่ได้แม่นไปเพื่อเสพ แต่ไปเพื่อศึกษาธรรมะ พาลูกศิษย์ลูกหาไป แล้วก็สอนให้เห็นธรรม เป็นการส่งเสริมกัน อาศัยสิ่งกระทบเพื่อเรียนรู้ ธรรมชาติของใจ อาศัยสื่อกระตุ้นเดียว เบิ่งมองนั้นเบิ่งมองนี้ วัดว่าอารามสวยงามนะมันเหมือน ศาสนาที่แท้จริงอยู่บ่มันเกี่ยวอยู่บ่กับวัตถุ นะพุทธเจ้าสอนให้สร้างงามๆใหญ่ๆโตๆบ่แล้วก็ให้ คนทั้งหลายมาอ้อนวอนบ่ มาขอพรให้ได้ดังใจบ่ แม้นนั้นอยู่บ่ นะสร้างวัดขึ้นมากับจุดมุ่งหมายเพิ่นก็เฮ้อมาเผยแพร่คำสอน โดยจงไปเผยแผ่ คำสอนให้ได้ว่าธรรมจักรให้ กงจักรแห่งธรรมนี่หมุนไป ความจริงสัจธรรมความจริงนะเผยแผ่ไปให้คนที่มีปัญญารับรู้รับฟัง เขาเกิดความรู้ความเข้าใจในธรรมะเขาก็สิพ้นทุกข์ได้เรียนรู้ อริยสัจสี่ก็สามารถเกิดปัญญา เกิดจักขุอุทปาธิปัญญาอุทปาธิอโลโกอุทปาธิได้เห็นป่ะในธรรมจักร นั่นแหละ หูแจ้งเห็นจริงคือโกณฑัญญะได้ มีดวงตาเห็นธรรมมันว่า เห็นว่าบ่แม่นเฮานี่ละขณะขณะเนี่ยคำว่าเห็นดวงตาเห็นธรรมเห็นทุกอย่างเป็นธรรมมาละ แม่นตัวบ่แม่นตนหยังบังคับอีหยังบ่ได้เด้ บ่มีหยังเที่ยงแท้แน่นอน บ่ได้อยู่ในอำนาจของผู้ใดเลย แต่ละสิ่งแต่ละอย่างในโลกนี้นะ เฮาสิไปบังคับหยัง โอ้ ยึดครองประเทศเป็นประธานาธิบดีบังคับ <coughs> คนได้บ่บังคับทหารให้ไปฆ่ากันได้บ่ <laughs> นั่นน่ะกิเลสมันบังคับใจเจ้าของอยู่ กูบ่พอใจ นั่นบ่กูบ่พอใจกูต้องฆ่ามึงกูต้องยึด แผ่นดินนี้มาเป็นของกูอันนี้ฆ่าเดียวแหละบัดนี้สงครามกัน แต่ไอ้น้องเดียวก็ยังญาติแย่งที่ดินเดียว เห็นบ่ของกู เอาเสืบเอาซ้อ ว่าเอาคืบไปแหละว่าแหละกินเข้าไป <laughs> อย่าได้หลายอย่ามีหลาย อย่ายึดครองสุดท้ายก็บ่มีเพื่อใดอย่างตายกันหมด จะฆ่าจะแย่งกันหยัง แทนที่เรามาศึกษาธรรมเห็นทุกข์ใน ใจเจ้าของแต่ละคนแต่ละคนเนี่ยมันดิ้นรนไปด้วยกิเลสตัณหาในใจ แล้วคนเข้าใจธรรมมันก็จะอยู่กันแบบสันติคือว่าแหละอันนี้มันโอ้ ยะแหละ มีแต่สื่อกามเนาะสื่อโลกโฆษณากระตุ้นให้เฮาได้ดีมีเป็นกันยื้อแย่งแข่งขันกัน ให้ร่ำให้รวย มันก็ทำมาหากินก็ทำไปอยู่หั่นแหละ มันบ่มีหลักธรรมเข้าไปในใจ บ่มีศีลธรรมในใจ มีความจิตสำนึกในความเห็นในศีลธรรมอะนะ เบียดเบียนเดียวส่วนมาก ขาดศีลขาดธรรมกัน เพราะนั้นเฮาก็มาเบิ่งเจ้าของนี่ล่ะ เฮาเปรียบเทียบเบิ่งให้เห็นว่าโลกทั้งหลายเขาดิ้นรนด้วยความอยากได้อยากมี ด้วยกิเลสตัณหา เพราะว่าเรื่องศีลธรรมจริงๆ เรื่องศาสนาจริงๆ ก็เรื่องจิตใจเฮานี่ล่ะ ให้เฮา ใจเฮามีศีลมีธรรม เฮาก็สิร่มเย็นเอง เฮาก็สิเข้าใจโลกเขาเอง ที่เขายื้อแย่งแข่งขันกันเนี่ย เพราะความอยากได้อยากมี เพราะอยู่ในอำนาจของกิเลสตัณหา เฮาก็มีต่างกัน เฮายังมีกิเลส เฮาก็ยังหลงอยากได้อยากมีคือกันนั่นล่ะ เป็นธรรมชาติธรรมดาของสัตว์โลก นี่แหละพระพุทธเจ้าเพิ่นเห็น เพิ่นจึงมาอธิบายธรรมะ แสดงธรรม พยายามบัญญัติธรรมศีลนั้นศีลนี้มาให้เฮาได้มุมมอง ได้แง่คิด ได้มีการพิจารณา เพื่อสร้างความเห็นที่มันถูกต้อง มันมีความเห็นว่ามีตัวตนนั่นแหละ สำคัญหม่องนี้แหละ คนจั่งปรารถนาแต่ความสุขมาให้กูหั่นเด้ <laughs> หาหยังมาก็ให้เฮาได้สุข ทั้งที่ว่าอันนี้แหละ ตัวกิเลส ตัวอวิชชานี่พาเวียนว่ายตายเกิดอยู่ ได้ดีมีเป็นส่ำใดมันก็บ่เที่ยง มันเป็นสังขารนี่ สิได้ประโยชน์หยังแม่นบ่ มันเสื่อมไปเสื่อมไป ร่างกายนี่ก็เอามาให้หยังมัน เอามาให้ใจสุข เสพสุข มันก็ดับดับไป เนี่ย หามาบ่ฮู้จักหยุดหย่อน นี่แหละว่าเลี้ยงตัณหา มันหาเหยื่อมาให้มันกิน ตัณหา เหยื่อตัณหา สนองตัณหามัน รูปเสียงกลิ่นรสที่น่าใคร่ อารมณ์ที่น่าใคร่ อิฏฐารมณ์นั่นล่ะ กิเลสมันก็มัก เมื่อมันมีมัก มันก็มีซัง ว่าหั่นล่ะ แล้วก็มันก็เป็นคู่กันเนี่ย นี่แหละ ฮักซังสุขทุกข์ นินทาสรรเสริญนั่นล่ะโลกธรรม มันสัตว์โลกก็จึงหมกมุ่นอยู่กับโลกธรรม หมกมุ่นอยู่กับความสุขความทุกข์ ปรุงแต่งไปแล้วก็มีตัวตน ในสังขารต่างๆ นี่แหละ เห็นบ่ นี่แหละธรรมะก็อยู่ในตัวเฮานี่ความนึกคิดปรุงแต่ง เข้าใจธรรมชาติใจเจ้าของเข้าใจสิ่งต่างๆที่เฮา เห็นแล้วก็ เอามาโน้มมาพิจารณาให้มัน คลายนะความ เห็นว่ามันเป็นอย่างนั้นละ มองข้างนอกก็เป็นธรรมมองข้างในก็เป็นธรรมมันเด้ มันสิเห็นว่าธรรมชาติทั้งหมดเลย การปรุงแต่งก็เป็นธรรมชาติสังขารก็เป็นธรรมชาติของเขาทำงานเขาไปสุขทุกข์ก็อาการของเขามีให้เฮาได้รู้ไม่ได้แม้นให้เฮายึด นะมันสิมา ตั้งสติแล้วก็รู้มองนี่ รู้ว่ามันคิดของเขาเนี่ยไม่ได้แม้นไปห้ามความคิดไม่ได้แม้นไป บ่ต้องการสิ่งที่ว่า ทุกข์ต้องการแต่สุข แต่สิ ศึกษากับสิ่งที่เข้ามาแบบบ่มีเฮา นะ สุขทุกข์สิเกิดขึ้นวิบากกรรมดีโสเกิดขึ้น เฮาก็สิมองเป็นว่าธรรมดาเหตุปัจจัย บ่มีหยังพอดีนะเห็นบ่พอดีคือหลวงพ่อว่าพอดีทุกอย่างพอดี ทางสายกลางพอดี บ่ได้ต้องเสไปทางสุขเสไปทางทุกข์โอ้ยบ่เอาทุกข์เอาสุข ภาวนาต้องหาที่สงบ เนี่ยมันมีมองสงบก็เอาก็ไปเนี่ย แต่อย่ายึดอย่ายึดในความสงบได้ มันแล้วแต่เหตุคือว่าเนี่ย เหตุปัจจัยให้ไม่ได้มาอยู่มองนี้หรือไปอยู่มองใด แต่เมื่อได้อยู่ได้รู้ได้จุดนั้นแล้วก็พิจารณาขณะขณะยังมีเฮา สงบหรือบ่สงบวุ่นวายหรือบ่วุ่นวายก็มันก็คือธรรมะ เนี่ยยังมีตัวตนออกมานะ ปรุงแต่งแล้วก็สุขทุกข์กับสิ่งปรากฏ ง่ายบ่ธรรมะ ภาวนาได้คุมองคุถี ไม่ได้จำกัดกาลเวลา ขี้อยู่กับภาวนาได้ มันคือรูปคือนามที่ปรากฏบ่แม่นเฮา นี่ขึ้นขี้ออกมามันขึ้นเหม็นก็หูมันก็เป็นรูป ก้อนขี้คือรูปขึ้น เหม็นก็คือนามรู้นามเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ โอ้ยเหม็นขี้เจ้าของทุกข์ทุกข์บ่ก็นั่นแหละมันมีตัวยึดก็ง้อ <laughs> ก็มันธรรมชาติธรรมดาเราไปทุกข์อย่าง นี้บอกพิจารณาเป็นธรรมได้ คือรูปคือนามทั้งหมด เฮาเราคิดแต่ว่ามานั่งสมาธิ บ่กระดุกกระดิก โอ้ เพิ่นภาวนาอยู่เด้อ อย่าไปกวนเพิ่นเด้อ เพราะว่าคนบางคน <laughs> เจ้าของประเทศหยังอยู่ซะ บ่ได้กำหนดรูปนามว่าซะ ซักผ้าล้างจานเฮ็ดกับข้าว ตำน้ำพริก ก็ภาวนาได้ เห็นบ่ อุบาสิกาเฮ็ดกับข้าวให้พระ เห็นบ่ เรายังบรรลุอนาคามีอยู่ พระเพิ่นยังไม่ได้บรรลุหยังอยู่ เห็น เราพิจารณา ร่างกายสังขาร บ่แม่นเฮา มันเป็นธรรมไปหมดนั่นแหละ มันบ่แม่นเฮา แม่นอีหลี มันตรง ให้มันตรงต่อธรรมอีหลี ให้มันปฏิบัติให้มันตรง อุชุปฏิปันโน ปฏิบัติตรงอะเด้ มันบ่แม่นก็มันคือมันบ่แม่นนั่นล่ะ <laughs> บ่แม่นเป็นหยังนั่นล่ะ นี่เพิ่นจะเฮ้ยมันเป็นนั่นเป็นนี่อยู่ เป็นคนอยู่ มันบ่แม่นคน มันผู้ใดเว้าคนเดี๋ยวนี้ ภาษาคน ภาษาก็มาเว้าเดี๋ยว คนกับภาษาสมมุติ คอควายอันนี้ก็สมมุติขึ้นมาจากหยัง ก็ขีดไป มาสอนเดี๋ยว คอควายเป็นแนวนี้ นอหนูเป็นแนวนี้ แล้วก็เอิ้นว่าคนเด้ออันนี้ แล้วก็ไป อย่าเอิ้นอันนี้คน แล้วก็เป็นแม่ญิงผู้ชาย ชื่อนั้นชื่อนี้ นะ ไปยัดเยียดให้มันเป็นคน ที่จริงเขาก็บ่ได้เป็น แล้วก็เป็นตามสมมุตินั่นละ เอิ้นว่าคนไปหั่นละ ใส่ไปลอยๆ สมมุติว่าเป็นคน สมมุติว่าเป็นหมาหั่นเด้ สมมุติเป็นต้นไม้ สมมุติเป็นศาลา ก็สมมุติไป แต่ธรรมชาติจริงๆ เขาบ่เป็นหยัง เอาตรงนี้แหละ นี่แหละคือธรรมะแท้